มะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจังคสมาคตัง นิจจาสีลังยาจามา ทุติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจังคสมาคตัง นิจจาสีลังยาจามา ตาติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจังคสมาคตัง นิจจาสีลังยาจามา
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสารนังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสารนังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสารนังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ นิจศีลวะเสนะสาธุกังลักขิตปานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะ นิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ จตุตตาสีปัญญาราสิยาจาภะคะตะหัตถมี กาลาพุทเทนะปัญญาตาสัทธมะตวนัตติเม อัปปามิโค ยันตานิสัมปะกาปะกิลักขิตา เตนะยังปฏิสาธัมมังโสตุงอิตมะปตา สาธุอโยภิกขุสังโฆกโรตุตัมมเทศนัง อายัญจาปฏิสาตปาติขัตวา นุนาตุทันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจาปาปกังตี ขอแสดงความเคารพท่านเจ้าคุณพระราชญาณมุนีเจ้าอาวาสวัดท่าโพวรวิหารพระอารามหลวงและขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติแก่บรรดาญาติโยม ตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความตามพระคาถาที่ยกมาในเบื้องต้นว่า กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจาปาปกังแปลว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นคือกรรมที่เราได้ทำไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกรรมฝ่ายดีหรือกรรมฝ่ายชั่วก็ตาม เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอน แต่กรรมนั้นจะให้ผลเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ากรรมนั้นมีอานุภาพมากแค่ไหนแต่ไม่ว่ากรรมจะให้ผลเมื่อไหร่ก็ตาม สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ กรรมจะให้ผลตามสภาพของมันคือถ้าเป็นกรรมดีก็จะให้ผลในทางที่ดีสร้างความสุขความเจริญให้กับผู้กระทำ หรือเจ้าของกรรม แต่ถ้าเป็นกรรมฝ่ายชั่ว ก็จะให้ผลไปในทางที่ชั่ว คือสร้างความทุกข์หายให้ผู้กระทำอันนี้ มันเป็นหลักธรรมดาสามัญ เปรียบเสมือนกับการที่เรามีก้อนหินที่มีผิวขรุขระ แหลมคมอยู่ในมือ ถ้าเราแบมือไว้ เราก็จะไม่เจ็บมือ แต่ถ้าเรากำมือ เราจะเริ่มเจ็บมือเพราะหินก้อนนั้น ยิ่งกำแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น ดังนั้น จงสร้างแต่กรรมดีเถิด อย่าสร้างกรรมชั่ว อันจะนำผลเสียมาสู่ตนเองในภายหลังเลย ผู้ฉลาดย่อมทำความดีอันจะเป็นเหตุให้เกิดผลที่ดีต่อตนเอง ส่วนผู้โง่เขลาเบาปัญญา ย่อมทำกรรมชั่วอันจะเป็นเหตุให้เกิดผลชั่วแก่ตนในภายหลัง เราจะเป็นคนฉลาดหรือจะเป็นคนโง่ เราย่อมสามารถเลือกได้ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่เป็นกฎความจริงธรรมดาที่จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ มีผู้คิดอย่างคนพาลว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป คนที่พูดอย่างนี้ เพราะเขาทำความดีไม่เป็น ไม่เข้าใจว่าการทำความดี นั้นจะต้องทำให้ถูกดี ถึงดี และพอดี ถูกดีก็คือทำดีให้ถูกกาลเทศะให้ถูกจังหวะ และพอเหมาะพอสม ถึงดีก็คือทำดียังไม่ทันถึงดี ก็เบื่อหน่ายเกียจคร้านเลิกทำเสีย พอดีก็คือ บางคนทำดีเกินพอดี ล้ำหน้าเพื่อนฝูง เอาเด่นเอาดังเพียงคนเดียว อย่างนี้จะได้ดีได้อย่างไร การทำความดีนั้น นอกจากต้องรู้จักกาลเทศะและโอกาสที่ เหมาะสมแล้ว ยังจะต้องดูความเกี่ยวข้องกับบุคคลกับกลุ่มคนกับสังคมด้วย การวางตัวดีตามความเหมาะสม ต้องไม่มีลักษณะอันใดสอให้เห็นว่าออกจากประเจิดประเจ้อมากไป เสนอหน้ามากไป เรื่องของการทำความดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าเกินเกินเลยเลยไม่ ดี เพราะในสังคมคนธรรมดา มีคนบางพวกพร้อมที่จะทำลาย พร้อมที่จะคอยจับผิดอยู่ อย่างคำที่ท่านว่า อันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกที่เขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เรื่องของกฎกรรมตามที่กล่าวมาแล้วว่าใครทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะเป็นผู้รับผลกรรมนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าทำความดีมันจะดูดดีเข้ามาทำความชั่วมันก็จะดูดชั่วเข้ามาเช่นกันเรียกว่าดีดูดดีชั่วดูดชั่วเราทำแต่ความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตขยันแข็งขันในการทำงานไปทำงานที่ไหนบริษัทห้างร้านไหนก็ยินดีรับเข้าทำงานทั้งนั้น นี่คือดีดูดดี ดูดทั้งงานดูดทั้งเงินดูดเจ้านายผู้บังคับบัญชาให้มารักใคร่เอ็นดูอันเป็นผลของการทำความดีนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามคนที่สร้างความชั่วไว้มากๆก็เป็นแรงดึงดูดเหมือนกันแต่มันดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาให้มาทำลายตนเช่นดูดเอาความเกลียดชังดูดเอาโทษทัณฑ์ดูดเอาคุกตารางเป็นต้น บางคนที่ร้ายมากๆสามารถดูดเอาตำรวจ ทั้งโรงพักให้วิ่งตามไปจับไปทำลายก็มีนี่คือชั่วดูดชั่ว ซึ่งเป็นผลของการทำความชั่วดังนั้นเราทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็ตาม จะเชื่อเถิดว่าถ้าได้กระทำความชั่วแล้วจะไม่ได้ผลลัพธ์ผลชั่วที่เป็นบาปเป็นทุกข์นั้นเป็นไปไม่ได้ จะต้องได้รับแน่ๆ เร็วหรือช้าเท่านั้นถึงแม้ชาตินี้ผลกรรมชั่วยังไม่ให้ผล ก็จะต้องได้รับในชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มทำความดีถ้าได้ประพฤติปฏิบัติโดยสม่ำเสมอจนเป็นปกตินิสัยแล้วนั่นก็คือเราได้พัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น สุดท้ายนี้อาตมาภาพขอฝากบทกลอนทิ้งท้ายไว้สักหนึ่งบทกลอน ตื่นเถิดหนาเวไนยเอ๋ยอย่าหลับไหล อย่าปล่อยใจตามกิเลสเฝ้าเพ้อฝันของบนโลกมีสองสิ่งที่นิรันดร์บาปบุญนั้นจะติดตามทุกภพไป สิ่งแน่นอนของดวงจิตชีวิตนี้ควรทำดีสร้างบุญทานสะสมไว้ ให้ดวงจิตที่ละกายมีที่ไป สู่ภพใหม่ที่งดงามดังต้องการอย่าหลับไหลใจลุ่มหลงปงเถิดหนา ทั้งตัณหาทั้งยศศักดิ์ทรัพย์เหล่านั้นแค่ของปลอมหล่อหลอมทุกข์ชั่วนิรันดร์ตื่นจากฝันเถิดเวไนยอย่าอาวรณ์ของสมมุติบนโลกนี้ก็แค่เปลือกมีสิทธิ์เลือกตอนเป็นคนมิใช่สอนเดี๋ยวตายไปจะเสียดายจะคำหอน จึงเขียนกลอนมาบอกกล่าวให้เข้าใจ ทรัพย์สมบัติและยศถาที่หามาต้องไร้ค่าเมื่อเป็นผีเปลี่ยนมือไปต่อให้รักและหวงแหนสักแค่ไหนเอาไปได้แค่บาปบุญที่ตนทำ ในที่สุดแห่งเทศนานี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้จงใช้สติและพิจารณาในเรื่องราวที่อาตมาได้เทศนาให้ฟังในครั้งนี้ให้ดีแล้วประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดแก่ญาติโยมทั้งหลาย และขอญาติโยมทุกท่านจงสมบูรณ์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละคิดประสงค์สิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยัง
อะหังพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสรณังกโต อุปาสกตังเตเสสิงปิสุสังกัสสะสมุขา เอตังเมสรณังเกมังเอตังสรณังมุตตมัง เอตังสรณามาคัมภาสัพพะทุกขามิเส ยาทาปะทังยะเรหังสัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขนิสรณะเสวาปะกิยสังมนกเต นันตรานิมยังปันเตออุจามาปาหุติกามยังปาหุคารณิยา
รัตนาหิเวกาลัง อัญญา
สาธุปันเต
ยายไปดูภาพเอง